อ่ะมาปิดท้ายสั้นๆกับข่าวของดานี่ อัลเวสนะครับแบ็คขวาทีมชาติบราซิลแล้วก็บาร์เซโลนาคือเขาเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนาในช่วงที่รุ่งเรืองนะครับคือก็อยู่ในชุดที่มีเมสซี่อิเนียสตาและก็ชาบีเอร์นันเดสนั่นแหละนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะโดนสั่งจำคุก 4 ปีครึ่งคดีข่มขืน
โอ้
อื้อฮื
นะครับ
โห
นะ
อ
โดนศาลแขวงในบาร์เซโลนาตัดสินลงโทษล่วงละเมิดทางเพศ 4 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับตามการรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลแขวงในบาร์เซโลนาตัดสินลงโทษดานี่ อัลเวสดาวเตะชื่อดังชาวบราซิลวัย 40 ปีในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ สาวรายหนึ่งนะครับในไนท์คลับที่บาร์เซโลนาเมื่อปี 2022 นะครับด้วยการจำคุก 4 ปีครึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบด้วยกันและก็จ่ายเงินอีก 1.5 แสนยูโรนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็5,800,000 บาทแก่ผู้เสียหายด้วยรวมทั้งห้าม
อืม
โอ้
ติดต่อเหยื่ออีก 9 ปีด้วยกันนะครับ
ฮะ
คำตัดสินนี้มาจากข้อพิสูจน์ว่าเหยื่อไม่ได้ยินยอมนอกเหนือจากหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นการข่มขืนนะครับ
อือหือ
แถลงการจากศาลระบุว่าแม้ว่าทางอัลเวสจะยืนกรานว่าหญิงดังกล่าวสมยอมแต่อัยการก็เรียกร้องให้มีการลงโทษถึง 9 ปีภายหลังจากการจับกุมอัลเวสในเดือนมกราคมปีที่แล้วและถูกคุมตัวเพื่อรอการตัดสินนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานอกจากโทษจำคุกนะครับศาลแขวงแห่งบาร์เซโลนายังสั่งให้อัลเวสต้องมารายงานตัวอีก 5 ปีหลังพ้นโทษนะครับเช่นเดียวกันกับการจ่ายค่าทำขวัญและค่าดำเนินการทางกฎหมายแก่ฝ่ายเหยื่อทั้งหมดอัลเวสซึ่งถูกจับกุมเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งนะครับคว้าทั้งแชมป์สโมสรและทีมชาติรวมกันแล้วเนี่ย 43 รายการผ่านการเล่นให้กับเซบีย่าบาร์เซโลนายูเวนตุสปารีสแซงต์แชร์กแมงซาเปาโลจนกระทั่งสุดท้ายก็คือสโมสรพูมัสในลีกเม็กซิโกก่อนจะถูกยกเลิกสัญญาหลังจากถูกจับกุมตัวนะครับ
อือหือ
อันหนึ่งนะครับรายงานจากประเทศสเปนระบุว่าทีมทนายของอาเวสเตรียมยื่นเรื่องอุทธรณ์ต่อศาลสูงในกาตาลุญญาซึ่งหากมีการพิพากษายืนตามศาลที่บาร์เซโลนาตัดสินนะครับกระบวนการต่อสู้ที่เหลือยังมีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดของสเปนอีกขั้นหนึ่งทำให้คดีนี้ยังไม่มีจุดสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับ
อืม โหถ้าจะอีกยาวอะค่ะ
แหม่เนี่ย ดูสิ ดูอากัปกิริยาของอัลเวสสิคอตกเลยอะหลังเจอ
ใช่
เออ
ที่คำตัดสินในลักษณะแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามทีนะฮะทีมทนายก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์แน่นอนในเรื่องลักษณะแบบนี้นะฮะทำให้เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆนะ
อืม
ต้องรอดูกันต่อไปอะว่าไง
มันต้องไปอีกหลายหลายขั้น อืมนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะโอ้โหพอมาเจอเรื่องแบบนี้คดีอะไรไม่ทำนะทำคดีข่มขืนเนี่ยนะอือหือ
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงไงแต่ว่าตามห่ลักฐานมาเนี่ย
ใช
นะ
นะเขาตัดสินมาแล้วว่าอาเวสเป็นคนผิดแต่ว่าก็ยังมีโอกาสได้ยื่นอุทธรณ์นะก็ต้องมา
ใช่
ใช่
คอยดูกันต่อ
อืม
ก็ต้องมาแก้ต่างกันอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าโอ๊ยเขาสมยอมอีกฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยคุณไปข่มขืนเขาไม่มันมากันแล้วแต่อย่าพูดอะว่าใครพูดกัน
ใช่
ใช่
เออนะคะโห
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา